สวัสดีครับ คลิปนี้พี่ไอซ์มีกีตาร์มาแนะนำให้กับมือใหม่ ผู้เริ่มต้นในงบราคาแบบไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ใครที่ต้องการกีตาร์ตัวเล็กพกพาง่ายนะ หรือว่าเอาไปลุยกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ วันนี้พี่อยู่กับกีตาร์คาสกินะครับรุ่น เค แซด สามสิบเก้า ครับด้วยกีตาร์ขนาดตัวเนี่ยไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะ เล่นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะอ่าด้วยขนาดที่มันโอบง่ายดี ประมาณนี้นะครับ คอ C shape นะครับ ซึ่งคอเนี่ยก็คือขนาดเล็กสายต่ำอ่าแน่นอนเนาะก่อนจะส่งเนี่ยจะทำการ set up ไปให้เลยนะครับที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็จะกดง่ายนะมาเรื่องเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับ อ่าโอเคครับประมาณนี้นะครับผมว่าราคาไม่แรงนะ แล้วก็เสียงโอเคนะครับรุ่นนี้มี สอง สีนะอ่านี่ฮะก็จะมีสีไม้แบบนี้ด้วยนะครับหรือว่าใครที่ชอบสีดำ